ตลอนกู้โลก
คุณผู้ชมคะเชื่อไหมว่าฝาขวดน้ำเนี่ยเอามาทำเป็นไม้แขวนเสื้อได้และที่ดิฉันใช้อยู่นี่นะบอกเลยมัน แข็งแรงดีมาก ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าทำได้จริงแต่เขาจะทำยังไงติดตามพร้อมกันในตลอดกู้โลก ไปไปดูไอเดียดีไอเดียเด็ดนี้กันหน่อยอุ้ยไม้แขวนเสื้อจากฝาขวดน้ำทำยังไงก็ฝาขวดน้ำที่เราคุ้นเคยนั่นแหละคุณผู้ชมฝาขวดน้ำดื่มฝาน้ำผลไม้ฝาน้ำอัดลมใดๆก็ตามเก็บเอาไว้ค่ะแล้วส่งมาให้ที่นี่เขาได้มีการเปลี่ยนแปลงรีไซเคิลหรืออัพไซคลิ่งให้กลายเป็นไม้แขวนเสื้อแล้วบอกเลยตอนนี้ขายดีมากออเดอร์ผลิตกันแทบจะไม่ทันเลยทีเดียวขั้นตอนการทำก็คือนำฝาขวดเนี่ยมาหลอมค่ะหลอมด้วยความร้อนจากนั้นก็รีดให้มันเป็นเส้นแล้วก็ให้มันไหลไปตามพิมพ์ไม้แขวนเสื้อค่อยๆทำกันไปค่ะฝ่ายที่กระทุ้งพลาสติกก็กระทุ้งไปฝ่ายที่วางพิมพ์ก็วางไปแล้วก็อย่าลืมค่ะประทับตราพร้อมทั้งเป็นการเชื่อมเป็นการยึดให้พลาสติกมันเชื่อมกันกลายเป็นไม้แขวนเสื้อไม้แขวนเสื้อหนึ่งอันนี้จะทำมาจากฝาขวดพลาสติกหกสิบห้าฝานะคะเป็นการผ่านกระบวนการหลอมเหลว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาจำหน่ายก็อยู่ที่สี่ชิ้นสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองและที่ดิฉันชอบมากก็คือว่าถ้าหากว่ามันชำรุดมันแตกมันหักแล้วก็เราสามารถส่งชิ้นส่วนไม้แขวนเสื้อที่แตกหักเนี่ยกลับไปให้เขาหลอมใหม่โดยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะคุณขาและนอกจากไม้แขวนเสื้อที่ทำมาจากฝาขวดแล้วเนี่ยที่แห่งนี้นะคะเขายังทำขวดน้ำเอามาแปรสภาพเปลี่ยนเป็นไม้กวาดได้อีกด้วยอ่าเห็นไหมคุณผู้ชมขวดน้ำหนึ่งขวดสามารถนำมารีไซเคิลนำมาอัพไซคลิ่งได้หลายอย่างแบบนี้หรือหลอดดูดนี่แหละค่ะหลอดดูดน้ำก็เอามาทำเป็นไส้ของหมอนแทนหมอนนุ่นหรือหมอนโพลีเอสเตอร์แบบนี้ช่วยเรื่องของแผลกดทับได้ดีทีเดียวเอ้าได้เห็นผลงานดีๆแบบนี้แล้วอยากรู้ที่มาที่ไปต้องไปพูดคุยกันเลยค่ะกับนางสาวพัทยาแก้วประดับหรือคุณขวัญล่าอายุห้าสิบห้าปีพี่ขวัญล่านี่นะคะอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลหนองตะพานอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะซึ่งเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนธนาคารขยะออมทรัพย์บ้านไผ่เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่ขวัญล่านะเป็นมัคคุเทศก์ทางทะเลต้องมีกิจกรรมเก็บขยะทางทะเลทุกปีแล้วสังเกตว่าเอ๊ะปริมาณขยะที่เก็บทุกปีเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าอยากจะจัดการขยะซึ่งต้องเริ่มต้นในชุมชนและเริ่มต้นจากตัวเองก่อนเมื่อปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบห้า ตอนนั้นเปิดธนาคารขยะออมทรัพย์ค่ะ รับฝากขยะที่ขายไม่ได้ส่วนที่ขายได้ก็ขายไปขายไม่ได้ก็รับมาแล้วนำมาแปรสภาพนี่แหละเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปตอนต้นแล้วก็นำเงินรายได้นั้นมาเลี้ยงคนในชุมชนโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงวัยที่มาช่วยงานกันนี่แหละค่ะตอนแรกเนี่ยก็แปรรูปเป็นของใช้ชิ้นเล็กๆน้อยๆก่อนพอขายดีพอมีไอเดียสร้างสรรค์ก็เริ่มทำเป็นกระเป๋าเป็นตะกร้าสวยงามมากมายหลากหลายรูปแบบเห็นไหมคะจนทุกวันนี้ที่แห่งนี้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้การจัดการขยะที่มีหน่วยงานมาศึกษาดูงานไม่ขาดสายเอาพูดก็พูดแต่คุณผู้ชมน่าไปจริงๆค่ะถ้ามีโอกาสอยากจะให้หน่วยงานชุมชนองค์กรไปดูงานกันได้หรือใครสนใจอยากจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์จากขยะหรือใครมีขยะพลาสติกอยากจะส่งไปให้เขาช่วยรีไซเคิลก็ได้เช่นเดียวกันติดต่อไปได้นะคะทาง Facebook ศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะบ้านไผ่ติดต่อคุณขวัญล่าประธานชุมชนโดยตรงได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด แปด เจ็ด สี่ เก้า สาม แปด แปด แล้วตอนนี้ทางชุมชนก็ทำแบบนี้มานาน สิบสอง ปีถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าได้รับรางวัลหมู่บ้าน Zero Waste ที่สามของประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยและทางชุมชนแห่งนี้ก็ยังมุ่งมั่นในการจัดการขยะเพื่อโลกที่ยั่งยืนต่อไปอีกด้วยล่ะค่ะ เห็นไหมเห็นไหมว่าพลาสติกที่ดูไร้ค่าแต่ถูกนำกลับมาทำให้เกิดเป็นของใช้ได้จริงแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมแหมถูกใจจริงๆเลยค่ะเอาลองดูค่ะคุณผู้ชมร่วมด้วยช่วยกันกับเรื่องราวดีๆแบบนี้เพื่อโลกที่ยั่งยืนนะคะศุกร์หน้าจะมีเรื่องราวอะไรมาให้เราช่วยกู้โลกกันบ้างติดตามกันในตะลอนกู้โลก